นอกเหนือจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เช่นเดียวกันนะคะโดยผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้ติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ของภาคเหนือไปกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่ท่าอากาศยานจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนพลเอกอุกฤษตันตานนท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางมาติดตามสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนายบุญลือธรรมธนานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสรุปสถานการณ์แนวทางการป้องกันหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งในปีนี้ค่ะระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมได้เกิดจุดความร้อนใกล้เคียงกับปี 2566 เกิด 2,039 จุด ในปี 2567 เกิด 2,023 จุดนะคะทั้งนี้ค่ะยังได้เตรียมความพร้อมในมาตรการเฉพาะหน้าเป็นการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าไว้แล้วค่ะ
ทางนี้ทางผู้ช่วยบัญชาการผู้บัญชาการทหารบกก็ย้ำว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีความห่วงใยในสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคเหนือ และย้ำว่ากองทัพบกพร้อมให้ความช่วยเหลือทางจังหวัดในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองในพื้นที่ นอกจากนั้นยังขอให้จังหวัดเตรียมมาตรการรองรับสถานการณ์ และให้เพิ่มความเข้มในมาตรการป้องกัน ป้องปราม เพื่อควบคุมสถานการณ์ โดยใช้กลไกกอรมน ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ค่ะ